สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายและองค์กรสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นองค์กรของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนาะสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นองค์กรที่ลึกลับและทรงพลังนะครับช่วงในภาค 2 ช่วงแรกๆนี่ก็คือทรงพลังมากแล้วก็ตามตัวไม่ค่อยเจอนะครับผู้นำของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏตัวในภาค 2 นะครับหลักๆก็จะเป็นพรหมยุทธเทพมรณะเย่ซีซุยซึ่งเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราและก็มีเจ้าสำนักจงลี่อูรองเจ้าสำนักเฟิงหลิงนะครับและอาวุโสราชทินานามพรหมยุทธ์อีก 8 คน และยังมีวิญญาณจารย์ชั่วร้ายในห้องโถงบูชานะครับของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเสี่ยวเหยาและก็ตัวหลงเสี่ยวเหยาเนี่ยก็จะมีผู้ใต้บังคับบัญชาอีกหลายคนเลยเนาะแต่ในองค์กรสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายนะฮะก็ยังมีวิญญาณจารย์ที่ฝึกฝนแบบปกติอยู่เนาะวิญญาณจารย์ชั่วร้ายนะฮะจะฝึกฝนได้เร็วกว่าวิญญาณจารย์ปกติมากในพรสวรรค์ที่เท่าๆกันเนี่ยวิญญาณจารย์ชั่วร้ายจะฝึกฝนได้เร็วกว่ามากเลยแต่ถ้าวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยฝึกฝนไปถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วมันก็จะเทียบเท่าการฝึกฝนแบบปกติของวิญญาณจารย์ทั่วไปเลยนะฮะมันก็จะช้าเป็นธรรมดาซึ่งวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยจะฝึกฝนได้เร็วมากช่วงระดับ 10 ถึงระดับ 80 แนวทางการฝึกฝนของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายก็คือการกลืนวิญญาณนะครับการกินซากศพการดูดกลืนซากศพการทำสิ่งอะไรก็ตามที่ชั่วร้ายและอัปมงคลจะอยู่ในรูปแบบของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายในการฝึกฝนหมดเลยเนาะเช่นการทรมานวิญญาณอาฆาตอย่างเงี้ยครับฉีกกระชากวิญญาณซ้ำๆซ้ำๆให้เกิดวิญญาณอาฆาตเพื่อเป็นพลังงานให้แก่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนาะที่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยฝึกฝนได้ยากและช้าในระดับ 90 เพราะว่ารากฐานอาจจะไม่มั่นคงนะครับในช่วงที่ฝึกฝนระดับต้นๆก็คือกินวิญญาณชั่วร้ายกินซากศพอะไรอย่างเงี้ยกินวิญญาณอาฆาตระดับมันพัฒนาเร็วมากจนรากฐานไม่มั่นคงการทำความเข้าใจกฎต่างๆจะยากมากนะครับจะเห็นได้ว่าวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยที่เข้าถึงระดับ 90 ขึ้นไปเนี่ยก็คือคนที่มีพรสวรรค์มากๆเลยนะครับเพราะว่าระดับ 90 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าต้องการพลังงานอย่างเดียวมันต้องควบแน่นแกนวิญญาณนะครับเพื่อที่จะเป็นพลังงานในการหมุนเวียนในการใช้ในภาค 1 ถึงภาค 2 ช่วงต้นๆเนี่ยการควบแน่นแกนวิญญาณจะควบแน่นเริ่มต้นที่ระดับ 90 วิญญาณจารย์ชั่วร้ายปรากฏตัวและระบุอย่างเป็นทางการในตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 แต่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยมีมาตั้งแต่ภาค 1 แล้วนะครับนั่นก็คือปีปีตงนะครับของสำนักวิญญาณยุทธแล้วก็พรหมยุทธมารอสูรกุยเม่ยอีกคนหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายได้ก็คือหมาหงจิ้นครับที่หมาหงจิ้นฝึกฝนได้ปกติก็เพราะว่าได้กินสมุนไพร หงอนไก่เพิงปักษาเข้าไปชำระล้างสายเลือดนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่เปิดตัวหมาหงจิ้นครั้งแรกเนี่ยหมาหงจิ้นจะมีความบ้าคลั่งและควบคุมวิญญาณยุทธของตัวเองไม่ค่อยได้ถ้าเกิดว่าหมาหงจิ้นไม่ได้กินสมุนไพรเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายได้เนาะวิญญาณจารย์ชั่วร้ายในภาคหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกับการปูทางซะมากกว่านะฮะจะไม่ได้ระบุว่าโอ้ไอเนี่ยคือวิญญาณจารย์ชั่วร้ายนะแต่ว่าพอไปภาค2ปุ๊บเฮ้ยมันชัดเจนเลยว่ะอะไรเงี้ยพอเราย้อนกลับมาดูภาคหนึ่งมาดูปีปิตงปุ๊บไอเนี่ยวิญญาณจารย์ชั่วร้ายมองดูพรหมยุทธ์มันอสูรไอเนี่ยวิญญาณจารย์ชั่วร้ายแล้วก็มองดูหมาหงจิ้นก็จะเป็นกรณีคล้ายๆหมาเสี่ยวเถาเนาะพอมาภาค2ปุ๊บเราก็เห็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากในตอนที่อ่านนิยายนะครับเฮ้ยมันมีวิญญาณจารย์ชั่วร้ายด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเองก็ปรากฏขึ้นเรื่อยๆนะฮะในแต่ละฉากในแต่ละซีนไม่ว่าจะทำระยำไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมก่อเหตุอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความชั่วร้ายทั้งหลายนะฮะวิญญาณจารย์ชั่วร้ายนี่มาเบอร์หนึ่งเลยแต่ในช่วงท้ายเรื่องนะครับมันระบุว่าที่หลายๆคนเนี่ยล้อมปราบและสังหารวิญญาณจารย์ชั่วร้ายไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันซ่อนอยู่ลึกมากแต่ในที่สุดฮั่วอี้ห่าวของเราก็หาเจอนะครับวิญญาณจารย์ชั่วร้ายทั้งหลายนะครับไปอยู่ในป่าล่าวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทรานะฮะซึ่งไอวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยไปเข้าพวกกับราชาเนตรปีศาจทรราชนะครับในตอนนั้นถังอู่ถงและฮั่วอี้ห่าวก็จัดการล้อมสังหารวิญญาณจารย์ชั่วร้ายนะครับจนเกือบหมดในตอนที่ฮั่วอี้ห่าวและถังอู่ถงไปโจมตีสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยฮั่วอี้ห่าวได้ใช้กระสุนวิญญาณระดับ9เพื่อถล่มสำนักของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่ก็ราบเป็นหน้ากองเลยทีเดียวฮั่วอี้ห่าวก็คงคิดในใจว่าเดี๋ยวมึงเอากระสุนวิญญาณระดับ9ไปรับประทานอะไรอย่างเงี้ยฮะในภาค2เนี่ยหลายๆคนคิดว่าวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยน่าจะหายไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมึงน่าจะจบแล้วล่ะแต่มันมาอีกครั้งในภาค3นะครับในช่วงภาค3พวกองค์กรวิญญาณจารย์ชั่วร้ายส่วนใหญ่มักจะซ่อนตัวและกระจายไปทั่ว3ทวีปได้แก่ทวีปโต้หลัวทวีปชิงหลัวและทวีปโต้หลิงนะครับในภาค3จะค้นพบทวีปใหม่อีก2ทวีปนะครับจากนั้นเหตุการณ์ในภาค3วิญญาณจารย์ชั่วร้ายจะปรากฏตัวอีกครั้งที่เมืองสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะฮะโดยที่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายที่มีระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งหลายเนี่ยไปถล่มโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยกระสุนวิญญาณระดับ12นะครับกระสุนวิญญาณสังหารเทพโดยที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เนี่ยราบเป็นหน้ากองเลยเมืองสื่อไหลเคอร์เองก็ไม่เว้นนะครับมีคนตายมากมายเลยทีเดียวพระเอกในภาค3ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยโดยที่นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เนี่ยที่ยังรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าอินมิงและอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทั้งหลายเสียสละตัวเองเพื่อต้านทานกระสุนวิญญาณระดับ12นักเรียนหลายคนจึงรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้7ประหลาดสื่อไหลเคอร์ในรุ่นของถังอูลินเองก็กระจายตัวกันไปนะฮะเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถือว่าล่มสลายแล้วเนาะที่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กล้าทำเช่นนี้ก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากหอวิญญาณและสหพันธรัฐโต้หลัวในขณะนั้นนะครับ วีรกรรมของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะฮะสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เองไปร่วมมือกับภูตห้วงลึกนะครับภูตห้วงลึกคืออะไรภูตห้วงลึกก็คือเป็นมิติมิติหนึ่งนะครับเปรียบเสมือนโลกอีกโลกหนึ่งที่เป็นมิติต่างโลกซึ่งจะคอยดูดกลืนพลังงานจากดาวเคราะห์ต่างๆห้วงลึกก็จะพเนจรไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งในภาค 3 เองก็จะมีขุมกำลังใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือภูตห้วงลึกเนาะในเหตุการณ์ที่ประตูห้วงลึกถูกเปิดออกภูตห้วงลึกสามารถเข้ามาในดาวโต้หลัวได้นะครับในเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างภูตห้วงลึกและกองทัพเทพโลหิตตอนนั้นพระเอกถังอูหลินยังอยู่ที่กองทัพเทพโลหิตอยู่นะครับในเหตุการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันวิญญาณจารย์ชั่วร้ายแอบมาลอบโจมตีฝ่ายกองทัพเทพโลหิตนะครับตอนนั้นกองทัพเทพโลหิตเกือบพ่ายแพ้เนาะซึ่งถ้าตอนนั้นถังอูหลินไม่ได้รับพลังของโลกมาใช้นะฮะเหตุการณ์นั้นพวกของกองทัพเทพโลหิตก็คงต้านภูตห้วงลึกไว้ไม่ได้นะฮะจะเห็นได้ว่าพวกนี้ก็แสบพอสมควรเนาะในภาค 3 เองผู้นำของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่มนุษย์นะครับแต่เป็นหลายๆคนก็คงอาจคาดไม่ถึงเป็นสัตว์วิญญาณจากท้องทะเลนะครับราชินีวานปีศาจทะเลลึกซึ่งเป็นภรรยาของราชาวานปีศาจทะเลลึกที่เป็นวงแหวนที่ 9 ของถังซานวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะครับซึ่งข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยในภาค 3 เนาะวิญญาณจารย์ชั่วร้ายแบบแรกก็คือวิญญาณจารย์ทั่วไปปกตินี่แหละครับวิญญาณยุทธของเขาไม่ได้ชั่วร้ายหรืออะไรเลยแต่การฝึกฝนของพวกเขาช้าอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาจึงไปดูดกลืนดวงวิญญาณชั่วร้ายและฝึกฝนแบบวิญญาณจารย์ชั่วร้ายนะครับจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายซึ่งคนที่มีวิญญาณยุทธที่ฝึกฝนในทางปกติได้และวิญญาณยุทธไม่ได้แบบมีความชั่วร้ายกระหายเลือดในตัวก็คือปีปีตงครับซึ่งวิญญาณจารย์ปกติที่ฝึกฝนแบบชั่วร้ายเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ภาค1แล้วนะครับแบบที่2ก็คือผู้ที่มีวิญญาณยุทธที่ชั่วร้ายกระหายเลือดและมีความบ้าคลั่งนะครับภาค1ก็จะมีหมาหงจิ้นนะครับเท่าที่ผมจำได้เนาะภาค2ก็คือหมาเสี่ยวเถาและถังหยาภาค3ก็จะมีหยวนเอินเย่ฮุยนะฮะซึ่งวิญญาณยุทธของหยวนเอินเย่ฮุยเนี่ยถามว่าชั่วร้ายไหมก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นฮะแต่เพียงแค่ว่าถ้าถึงระดับ90แล้วจะควบคุมตัวเองไม่ได้เผลอไปเปิดประตูห้วงลึกในภาค3ส่วนใหญ่จะกล่าวก็คือวิญญาณจารย์ชั่วร้ายที่มีวิญญาณยุทธชั่วร้ายเนี่ยได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากต่างโลกนะครับภูตห้วงลึกที่เป็นพวกทูตตกสวรรค์หรือหงทมินอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะฮะพวกเขาจะมาหว่านเมล็ดในดาวโต้หลัวไว้เมล็ดพันธุ์ต่างๆก็จะไปอยู่ตกกับอยู่แต่ละคนพอวิญญาณจารย์ที่ได้รับเมล็ดพันธุ์และเติบโตขึ้นปุ๊บก็หลายๆคนก็จะเปิดประตูสู่โลกอื่นได้ฮะภาค3ผู้ที่ได้รับเมล็ดพันธุ์มาโดยตรงก็คือเย่ฮุยแม่ของหยวนเอินเย่ฮุยนะฮะหยวนเอินเย่ฮุยเองตอนที่เธอฝึกจนถึงระดับ90ซึ่งวิญญาณยุทธทูตตกสวรรค์ของหยวนเอินเย่ฮุยเนี่ยคาดว่าไม่จำเป็นต้อง รับวงแหวนวิญญาณภายนอกนะฮะวิญญาณยุทธน่าจะมีวงแหวนวิญญาณมาให้เลยเธอได้เปิดประตูไปสู่โลกอื่นซึ่งจะนำพาพวกสัตว์ประหลาดต่างโลกมาโจมตีดาวโต้หลัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหยวนเอินเย่หวยเองเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากต้าหมิงบรรพบุรุษของเธอเนาะจนเธอสามารถกลับมาควบคุมวิญญาณยุทธของเธอได้และเธอก็จะไม่ได้เสียความเป็นตัวเองอีกเนาะจะไม่มีความบ้าคลั่งในวิญญาณยุทธของเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยบทบาทวิญญาณจารย์ชั่วร้ายในภาค 4 นะครับผู้รอดชีวิตจากตระกูลเซียนกู่ชิงเฟิงได้เข้าร่วมหอเทพยุทธของสหพันธรัฐโต้หลัวตอนนั้นเฉียนกู่ชิงเฟิงกังวลเกี่ยวกับอายุขัยของเขาซึ่งตอนนั้นเขาใกล้ตายแล้วนะครับเขาได้รวบรวมศึกษาตำราของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และนำองค์ประกอบความรู้อะไรต่างๆมาประกอบกันนะครับเขาได้สำเร็จเส้นทางใหม่นะครับและได้พัฒนาตัวเองให้มีอายุยืนยาวขึ้นรวมถึงการช่วยให้วิญญาณจารย์ชั่วร้ายในอนาคตฝึกฝนอย่างถูกวิธีและไม่ได้ใช้วิญญาณอาฆาตในการฝึกฝนตอนนั้นเฉียนกู่ชิงเฟิงได้กล่าวไว้ว่าเหตุที่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายกินวิญญาณชั่วร้ายและทำความชั่วอะไรต่างๆเพราะว่าถูกสังคมต่อต้านไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมหลายๆคนยังกลัววิญญาณจารย์ชั่วร้ายผู้ที่เกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธชั่วร้ายส่วนมากจะถูกขับไล่ออกจากสถาบันหรือสำนักทำให้วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยโดดเดี่ยวนะครับและไม่มีใครที่จะศึกษาวิธีที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาฝึกฝนในเส้นทางที่ถูกต้องซึ่งในภาค 2 และภาค 3 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการที่วิญญาณจารย์ปกติเจอกับวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเนี่ยจะฆ่ากันและห้ำหั่นกันนะครับจะไม่มีหนทางการแก้ไขหรือแบบวิธีการฝึกฝนที่มันถูกต้องแบบที่เฉียนกู่ชิงเฟิงทำนะครับซึ่งตัวของเฉียนกู่ชิงเฟิงเองเป็นผู้นำสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ปฏิรูปสำนักทำให้วิญญาณจารย์ชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสังคมและดาวโต้หลัวเนาะบทบาทวิญญาณจารย์ชั่วร้ายในภาค 4 ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะเพราะว่าหลายๆคนที่เข้าร่วมสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องหมดแล้วจึงไม่ได้มีความขัดแย้งภายในในดาวเคราะห์เนาะจะเห็นได้ว่าภาค 4 จะเป็นการล่าอาณานิคมดาวเคราะห์นะฮะสหพันธรัฐโต้หลัวโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และหอวิญญาณเองก็มียานอวกาศซึ่งท่องไปตามดาวเคราะห์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะตัดปัญหาเรื่องแบบการก่อจลาจลภายในอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถามว่าเรายังเห็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายไหมในภาค 4 ก็ยังเห็นนะฮะก็จะเป็นเหตุการณ์ในดาวเคราะห์มืดนะฮะซึ่งเป็นตลาดมืดของจักรวาลเนาะซึ่งจักรวาลโต้หลัวเนี่ยไม่ได้มีแค่ดาวโต้หลัวนะฮะที่ฝึกฝนและใช้วิญญาณยุทธทั้งจักรวาลเนี่ยฝึกฝนและใช้วิญญาณยุทธทั้งหมดนะฮะและดาวเคราะห์อื่นก็จะมีสัตว์วิญญาณของแต่ละถิ่นด้วยเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณจารย์ชั่วร้ายข้อมูลก็อาจจะตกหล่นไปบ้างนะฮะบางทีก็ถ้าพูดเนื้อหาเยอะเกินก็จะเป็นการสปอยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเอามาพอสังเขปให้เราพอเข้าใจว่าวิญญาณจารย์ชั่วร้ายมันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะอาจจะผิดพลาดและตกหล่นไปเยอะนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ